กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ พัฒนานวัตกรรม BCG ผ่านโครงการดีพร้อมสตาร์ทอัพคอนเน็กปีที่ 3 คาดมีเครือข่ายร่วมลงทุนกว่า 100 ล้านบาท
นายณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เปิดเผยว่า ดีพร้อมได้เน้นแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมุ่งเป้ากลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือสตาร์ทอัพที่มีจุดเด่นด้านศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ เกิดนวัตกรรมสนับสนุนและแก้ไขปัญหากลุ่มอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงโดยที่ผ่านมา ดีพร้อมได้ส่งเสริมตั้งแต่การติดอาวุธเพิ่มเติมทักษะการประกอบการ เพื่อให้เกิดโมเดลธุรกิจที่พร้อมต่อยอดกิจการ และการเชื่อมโยงไปยังแหล่งเงินทุนคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการในระยะเติบโต ผ่านโครงการดีพร้อม Startup Connect ซึ่งปีนี้ได้จัดกิจกรรมเป็นปีที่ 3 ต่อเนื่อง มีผู้ประกอบการสตาร์ทอัพได้รับการคัดเลือกจำนวน 17 บริษัท เพื่อนำเสนอโมเดลธุรกิจ ตั้งเป้าให้เกิดการร่วมลงทุนในปีนี้ไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาทสำหรับการส่งเสริมผู้ประกอบการสตาร์ทอัพในปีนี้ ต่างจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยจะเน้นขับเคลื่อนภายใต้นโยบายดีพร้อมแคร์ซึ่งเป็นการเติมเต็มระบบนิเวศอุตสาหกรรม มุ่งเน้นนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมหรือ BCG ปรับรูปแบบการส่งเสริมให้สอดคล้องกับสภาพการของแต่ละธุรกิจ เชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ เครือข่ายเงินทุน เครือข่ายตลาด และเครือข่ายวิชาการ มุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมร่วม หรือ Co-creation เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพได้ทำงานร่วมกับพันธมิตรเอกชนรายใหญ่ เพื่อพัฒนานวัตกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคเอกชน โดยมีบริษัทใหญ่จำนวน 5 บริษัทร่วมโครงการ ที่สนใจเข้าร่วมการทดลองใช้นวัตกรรม หรือโซลูชันในตลาดจริง ถือเป็นมิติใหม่ของการพัฒนานวัตกรรม ตอบโจทย์ความต้องการและง่ายต่อการขยายผลในเชิงธุรกิจ และเป็นก้าวสำคัญที่ดีพร้อมมุ่งส่งเสริมในปีนี้ รินลดา สุขคนวิมลมาน รายงาน